ยังคงลงทะเบียนได้ต่อเนื่องตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยา ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ยังคงเปิดปุ่มสีเขียวเข้มให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Esan Zap ก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคย เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อความข่าวกันค่ะ
วันนี้ Esan Zap ก็ยังอยู่ที่ตรวจสอบเงินเยียวยา ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ ยังคงเปิดปุ่มสีเขียวเข้มณปัจจุบันนี้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินโอนไม่สำเร็จจำนวนกว่า เจ็ดหมื่น ราย รอรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เลยจากโครงการเราไม่ทิ้งกันทางกระทรวงการคลังค่ะซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมโครงการเราไม่ทิ้งกันของทางกระทรวงการคลังก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือให้กับแรงงานอาชีพอิสระและลูกจ้างชั่วคราวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อรับเงินชดเชยจำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและตอนนี้ได้ปิดโครงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและไม่มีการลงทะเบียนเพิ่มแต่อย่างใดแต่ว่าเพิ่มปุ่มสีเขียวขึ้นมาเพื่อลงทะเบียนเพิ่มสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จกว่า เจ็ดหมื่น รายเท่านั้นนะคะวันนี้เรามาติดตามรายละเอียดกันค่ะคุณผู้ชมโดยล่าสุดนะคะความคืบหน้าผู้สื่อข่าวรายงานถึงเรื่องนี้ว่าหลังจากทางกระทรวงการคลังเปิดปุ่มสีเขียวเข้มตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นเวลาตอนนี้วันที่ เจ็ด แล้วนะคะทางกระทรวงการคลังยังเปิดปุ่มสีเขียวเข้มอยู่เหมือนเดิมสำหรับให้ผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวนกว่า เจ็ดหมื่น รายนะคะให้รีบมาลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเพราะฉะนั้นถ้าหากใครได้สิทธิ์แล้วรู้อยู่ตอนนี้ว่าได้สิทธิ์ให้มารีบตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนเข้าไปใหม่อีกครั้งว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้นายลวรณแสงการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าทางกระทรวงการคลังได้พยายามโอนเงินซ้ำแล้วนะคะอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนถึงปัจจุบันนี้พร้อมทั้งส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ต่างๆไปแจ้งยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียนแต่ยังโอนเงินไม่สำเร็จส่วนหนึ่งคาดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์นั้นมือถือนั้นดังนั้นกระทรวงการคลังจึงได้เพิ่มช่องทางในการตรวจสอบว่าท่านอยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่ทางกระทรวงการคลังต้องโอนเงินให้หรือเปล่าเป็นกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จหรือเปล่าผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งจะเป็นปุ่มสีเขียวเข้ม ชื่อว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้ท่านกรอกบัตรประจำตัวประชาชน หากท่านตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าท่านมีชื่ออยู่ในกลุ่มที่มีสิทธิ์ยังไม่ได้รับการโอนเงินไม่สำเร็จ ขอให้รีบติดต่อไปยังธนาคารก็ได้นะคะ ที่ท่านมีบัญชีอยู่ หรือว่าดำเนินการโดยการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยเร็วที่สุด ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะมีการพิจารณาหรือปิดโครงการและยุติการโอนในระยะเวลาที่เหมาะสมต่อไป เพราะฉะนั้น ปุ่มสีเขียวนี้มีโอกาสปิดแน่นอนค่ะคุณผู้ชม เจ็ดหมื่น รายถ้าใครได้รับสิทธิ์แต่ว่ายังโอนเงินไม่สำเร็จติดต่อธนาคารเกี่ยวกับบัญชีของท่านว่าถูกต้องตรงกันยืนยันตัวตนถูกต้องหรือเปล่า หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านได้รับสิทธิ์ที่ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันในปุ่มสีเขียวที่ทางกระทรวงการคลังเปิดขึ้น ผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จหรือเปล่า ท่านต้องติดตามนะคะ รวมไปถึงผูกบัญชีพร้อมเพย์ของธนาคารด้วย เพราะว่าโครงการนี้จะเปิดให้เฉพาะ เจ็ดหมื่น รายเท่านั้น อาจจะมีการพิจารณาปิดโครงการและยุติการโอนเงินในระยะเวลาเหมาะสมก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านไม่ติดตามท่านอาจจะชั่วสิทธิ์ได้รับเงินรวดเดียวจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ทาง Esan Zap คาบข่าวมาบอกล่าสุด ตื่นตัวกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมถ้าหากท่านยังไม่ได้รับเงิน ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ